มูทอดทงคัตสึโดย plant based นะฮะ อันนี้เป็น plant based เนาะ <laughs> ง่ายมาก
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนกินกันดิทั้งหลายทั้งแหล่และทั้งปวงนะ
วันนี้เราจะมาทำทงคัตสึจากเนื้อพืชนะฮะ เราจะมาเริ่มหั่นหอมก่อน ปกติอ่ะเขาจะใช้ต้นหอมญี่ปุ่นแต่เราก็มาหั่นหอมกัน ใส่น้องเข้าไป อันนี้หม้ออบลมร้อน300 องศา 25 นาทีนะฮะ ตอนนี้เราเริ่มจะได้แล้วนะฮะ โดยหม้ออบลมร้อนอบประมาณเกือบ 30 นาที เราก็จะเอามาหั่น นะทุกคนปะดู แล้วก็ตรงนี้ ซอสทงคัตสึ ข้าวจากร้านกินกันพร้อมกินนะฮะอันนี้แน่ หมูทอดทงคัตสึโดย plant based นะฮะ อันนี้เป็น plant based เนาะ <laughs> ง่ายมาก มากินกระดิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ